สวัสดีค่ะโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ท็อปไลน์นะคะวันนี้โบมีเคล็ดลับความปังของโบมาฝากทุกๆคนนะคะจากที่ทุกๆคนถามว่าพี่โบทำไมงานเยอะจังอย่างเมื่อวานนี้งานเข้า10 คิวจริงๆถ้าเกิดว่าใครติดตามพี่โบนะคะหน้า Facebook จะเข้าไปเห็นได้เลยว่าพี่โบอัปเดตงานตลอดนะคะพี่โบมีแผ่นทองซึ่งเป็นเลขมงคลนะคะของอาจารย์ นิติกิจนะคะ เลขประจำตัวของพี่โบคือ 6395 นี่คือเลขที่พี่โบชอบแล้วก็พกติดตัวตลอดนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเลขมงคลที่ ตั้งแต่พกมาเนี่ยงานก็เข้าไม่หยุดเหมือนกันทั้งงานอย่างวันนี้ก็พิเศษสุดๆเลยได้มา fitting ภาพยนตร์หนังหน้าครูกับเขาด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆซึ่งอยากแนะนำทุกๆคนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสบายใจแล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อของเรานะคะในการที่จะมีเลขมงคลดีๆไว้ติดกระเป๋าและอีกอย่างหนึ่งเป็นทองด้วยยังไงปีนี้ปีทองอยู่แล้วเป็นปีทองของพี่โบแล้วก็อยากให้เป็นปีทองของทุกๆคนด้วยนะคะลองไปหาดูกันนะคะ